อ่าใหญ่คักอีหลีโอ้โอ้อ่อนคักนี้นี่หั่นน่ะซับยากหน่อยเพิ่นอยู่ยากเอายากอะไรแล้วครับสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้บ่าวสิทสิพาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้ไผ่คือเก่าคือเก่าแต่เก่าแต่ก่อนที่มาบ่ได้มาดนแล้วมื้อนี้ก็เลยพากันมาหาหน่อไม้ไผ่เช่นเคยมากับบ่าวจอยแล้วก็ข้าพเจ้าบ่าวสิท Channal ก็ได้ก็รับฝากรับชมรับกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ติดตามใหม่ผู้ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสิทแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเฮามาฮอดป่าไผ่แล้วพากันไปหาไปลุ้นไปรับชมว่าบ่าวสิทสิได้อยู่บ่มื้อนี้ไปเห็นแล้วพี่น้องบ่แม่นตัวนี้เด้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่เคลียร์ให้เบิ่งก่อนเห็นแต่ยอดนี่อ้าว <laughs> ได้แล้วพอได้อยู่เนาะ <laughs> นี่ยังตัวนี้ยังตัวนี้นี่อืมมาแล้วนี่ทางเพิ่นมาแล้วนี่ อ้าวโอ้ใหญ่ได้ท่านผู้ชมยังอีกหน่อหนึ่งนี่นี่คิดว่าหมดแล้วตัวนี้บ่แม่นนี่ตัวนี้ละแม่นเลยว้าวคิดว่าหมดแล้วเกือบสิบ่ได้เนาะนี่ดีแต่ว่าซับเบิ่งแล้วเฮ็ดถูกนี่อ่าว้าวหน่อพอดีต้มยังอีกหน่อหนึ่งนี่อีกหน่อหนึ่งเสียมก็บ่เข้าเสียมก็บ่อยากเข้าบ่ได้ซับแก่นะซับอ่อนแล้วแต่เสียมมันบ่เข้าเสียมแบบนี้บ่เหมาะแก่การหาหน่อไม้ไผ่นี่หน่อใหญ่พอสมควรสองหน่อในก้อนนี้นะหน่อทำอิฐบ่อยากใหญ่เนาะหน่อที่สองนี่ใหญ่แน่พอดีต้มนี่แปลนปลายขึ้นมาคักอีหลีหน่อนี้เบิ่งทรงเพิ่นคือสิใหญ่แน่เนาะหน่อใหญ่อีหลีท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> คักๆๆบ่สิสิขุดก่อนบัดนี้ อ่าใหญ่คักอีหลีคักคักคักหน่อนี่พออีกหน่อท่านผู้ชมพออีกหน่อแล้วพี่น้องเอ้ยในกอเดียวกันนี่แหละหน่อที่สองนี่หน่อเพิ่นเป็นแป้นป้ายขึ้นมาแล้วหน่อนี่อยากสับยากเลยฮึบยังบ่ขาดอยู่เด้อโอ้โอ้อ่อนคักนี้นี่หั่นน่ะสับยากหน่อยเพิ่นอยู่ยากเอายากอะไรได้สองหน่อเลยในก้อนนี่มีแต่หน่อใหญ่ถือว่าคุ้มมื้อนี้เอ้ามือหลุดไปมันเสียมมันพลาดไปถึงหน่อไม้เมื่อกี้นี่นะยังบ่ได้ยังบ่ได้ซับยังสิขุดหาอีกสิขุดลงเลิกอีกคันซับแต่ตอนนี้แหละสิได้แต่ยอดเอาต้องขุดลงเลิกๆคันซับตอนนี้มันได้ยอดได้แต่ยอดหน่อเพราะว่าซ้ำนี่หน่อไม้ยังอ่อนๆอยู่นี่ซ้ำนี่โอเคแล้วนี่ โอ้ ก็บ่ได้น้อยเด้พี่น้องเอ้ย น่ะพลาดไปกี่นี่ เสียมสะมันทลายไปโดน ไปถือ โอ้ ขาวขาว โอ้ หน่อใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ คิดว่าหน่อน้อย บ่ได้น้อยได้ เสียมเฮากันเนาะเฮ็ดมาเพื่อ หาหน่อไม้บง เพิ่นเอามาหาขุดหน่อไม้ไผ่ ขุดก็ยากแถมบ่เข้าอีก หน่อใหญ่หน่อใหญ่ ขาดแล้วขาดแล้ว โอ้ หน่อบักใหญ่ ใหญ่งามอีหลี อู้เป็นตาแซ่บคักหน่ออันนี้อุ้ยหน่อเดียวนี่จ้ำแจ่วกินหมดเฮือนความใหญ่เพิ่น โอ้ หาก็สิมาพ้ออีกหน่อ หน่อดินยามนี้หายากเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นทางหน่อครับหาทางหน่อก่อนโอ้ขาดแล้ว ฮ่าฮ่าขาวพอใช้ได้คือกันหน่อนี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นี่เนาะท่านผู้ชมนี่คือผลงานของบ่าวสิทธิ์ในมื้อนี้บ่าวสิทธิ์พอใจแล้วมื้อนี้พอใจแห้งกับผลงานในมื้อนี้เนาะที่หาได้มันบ่ง่ายได้สิได้หาหน่อไม้ไผ่ได้ส่ำนี้นะเพราะช่วงนี้มันยากนะหายากแน่เพราะว่าทางบ้านของเพิ่นก็ออกมาหาหลายแต่บ่าวสิทธิ์ก็ยังหาได้ส่ำนี้เนาะถือว่าโอ้บ่าวสิทธิ์ภูมิใจแล้วก็พอใจหลายเอามาฮอดนี่บ่าวสิทธิ์ก็บ่มีหยังหลายนอกจากสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วจังได๋ก็ฝากท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทั้งหลายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์แน่และสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสิทธิ์ในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเอาบัดนี้ก็มีแต่สิสบายดี